สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน Google Chrome ให้กลายเป็นภาษาไทยนะครับผม ง่ายมากครับผมทำตามผมเลยนะครับ กดที่ Google ครับผม อ่ะ ไปกดที่ สาม จุดครับผมตรงนี้ แล้วเลือกที่ Setting ครับผม แล้วเลือกไปที่ Advanced ครับผม และก็เลือกไปที่ Language ครับผม แล้วเลือกไปที่นี่ครับผม Language เห็นไหมครับ ภาษาที่ผมใช้อยู่นะครับ คือภาษาอังกฤษครับผม English ผมซึ่งผมจะเปลี่ยน Google เนี่ยให้กลายเป็นภาษาไทยครับผม เปลี่ยนให้หมดเลย ง่ายมากครับผม ให้เลือกไปที่ add language ครับผม พิมพ์ตรงนี้ครับผมตรงนี้ พิมพ์ว่า T H A I เห็นไหมครับ กดเลยครับผม ภาษาไทย แล้วกด add ครับผมตรงนี้ อ่ะทำไงให้เป็นภาษาไทย กดตรงนี้ครับผม แล้วเลือกอันแรกครับผม display Google Chrome in this language กดเลยครับผม อ่ะ เห็นไหมครับทำการปิด Google Chrome ครับผม ปิดแล้วก็เปิดใหม่ครับผม เปิดใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นภาษาไทยแล้ว โอเคครับผม ขอบคุณครับ ลาก่อน บ๊ายบาย